เปิดการมองเห็นกดหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดหน่อยนะ ชูวิทย์ ทำไมชอบโจมตี พรรคส้มอันนี้ผมไม่ทราบ นะครับต้องไปถามเขาดูเขาก็โจมตีทุกวัน นะครับนะก็คราวที่แล้วก็เขาก็โจมตีพรรคน้ำเงินตอนนี้ก็มาโจมตีพรรคส้มก็คืออย่างนี้ การที่พี่น้องประชาชนเขาจะเลือกส้มหรือไม่เขาไม่ต้องไปฟังคำพูดของคุณชูวิทย์หรอกครับ นะสมมุติว่าเราจะเลือกส้มแล้วก็ฟังส้ม ส้มเขาว่าไงก็ตามนั้นส่วนคุณชูวิทย์ก็เป็นนักวิจารณ์การเมืองเขาเรียกว่า politics นะครับ commentator เป็นนักวิจารณ์การเมือง คุณชูวิทย์ก็จะพูดยังไงก็เขาไม่ชอบส้ม นะครับนะเขาก็แฉส้มเขาก็วิจารณ์ในทางลบ ทุกด้านทุกมุมอะไรต่างก็ว่าไปนี่มาเรื่องอะไรบิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กนะครับให้ข้อมูล กับส้ม นะครับเรื่องจีนเทา นะครับเรื่องเบนสมิธอะไรต่างก็ว่าไปนะครับแล้วก็มีการต่อรองตำแหน่งว่าถ้าได้สส10 คนทางใต้ก็จะได้เป็นรองนายก นะครับดูแลตำรวจ นะครับอันนี้ก็หมายถึงว่าคุณชูวิทย์เขาว่าอย่างนั้น แต่มันก็ไม่มีหลักฐานอะไรต่างที่คุณชูวิทย์ว่าก็เป็นการ เขาเรียกอะไรวิพากษ์วิจารณ์ไปจินตนาการไปอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับใครชอบก็ไปดูเขาไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดูแค่นั้นแหละ เขาก็ว่าไปว่าเนี่ยส้มเอาข้อมูลมาจากโจ๊ก นะเพราะว่าโจ๊กก็อยากจะต่อรองว่าจะได้มาคุมตำรวจเป็นรองนายกนะโจ๊กก็รับปากส้มว่าเดี๋ยวจะไปหาสสทางใต้10 คน โอ้โหเยอะนะ10นะ พรรคส้มเขาก็บอกมาบอกว่า คำพูดของคุณชูวิทย์เป็นคำพูดที่มั่วไม่เป็นความจริงไม่มีมูล นะครับ นะคราวนี้ถามว่าเราจะเชื่อส้มหรือเชื่อชูวิทย์อันนี้ก็แล้วแต่ท่าน แต่การจะเชื่อส้มหรือเชื่อชูวิทย์ดูจากความเป็นไปได้สมมุติว่าโจ๊กเนี่ย จะไปหาสสทางใต้10 คนใครล่ะ มันจะเป็นไปได้ไงที่ส้มจะไปได้สสทางใต้10 คนคราวที่แล้วได้มาไม่กี่คนได้ภูเก็ตหรืออะไรต่าง นะถ้าถามผมเนี่ยเราดูจากเราไปถาม AI ดู ถาม ChatGPT ถาม Google ดูนะไปถาม AI ดูเป็นไปไม่ได้หรอก นะครับอย่างช่องวันมั้ยคุณท็อปมั้ยหรือคุณออฟ เขาก็ถามAI ยังไม่เชื่อเลย นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังเนี่ยคุณชูวิทย์พูดเนี่ยเราต้องไปถาม AI ดูว่าเชื่อสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดไหมนะเช่นคุณชูวิทย์บอก บิ๊กโจ๊กเป็นคนให้ข้อมูล นะครับเรื่องจีนเทาเรื่องเบนสมิธกับพรรคส้มแล้วก็ถ้าหาสส10 คนได้ก็จะได้เป็นรองนายกคุณลองทำเนี่ย AI มันยังไม่เชื่อเลยเพราะ AI เนี่ยมันจะไม่มีอคติ นะครับ AI เนี่ยมันไม่มีอคติเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพี่น้องประชาชนที่ติดตามรายการพี่เดชพูดทุกวันนะไม่ต้องเชื่ออะไรผมเนี่ยเวลาทำอะไรจะถาม AI เลย AI เนี่ยเป็นกลางมันไม่ได้สังกัดพรรคน้ำเงินพรรคส้ม เนี่ยพิมพ์ลองถามนี่ AI มันบอกเลยนะครับ เชื่อคำพูดคุณชูวิทย์เรื่องบิ๊กโจ๊ก หาสส10 คนแล้วจะได้เป็นรองนายกหรือไม่ เนี่ยลองถาม AI ไปดูดิ AI มันจะบอกเลยนะครับมันเชื่อไหมนะครับ เนี่ยลองถามเลยเนี่ย นะครับ AI ว่าไงเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังใครพูดเราไปถาม AI จะเป็นกลางเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยฟังรายการต่างๆเนี่ยฟังใครพูดไปถาม AI ดูนะครับ AI Gemini นี่ของอะไร Google อ่ะและอีกอันก็ ChatGPT ถามเลย นะครับเพราะเราจะวิพากษ์วิจารณ์การเมืองเนี่ยอย่างชูวิทย์เขาไม่ชอบส้ม เพราะฉะนั้นเขาก็มองโลกในแง่ลบเขาก็จินตนาการว่าเนี่ยโจ๊กเอาข้อมูลมาให้ไปหาสสมาให้10 คนถ้าได้10 คนก็ได้เป็นรองนายกแล้วมาดูแลตำรวจเพราะโจ๊กอยากดูแลตำรวจ ซึ่งส้มเขาก็ปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงเพราะนั้นสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดมันก็เป็นไง มันก็ไม่มีหลักฐานอะไรเลยส่วนใครจะชอบคุณชูวิทย์ฟังแล้วเพลินก็ฟังไป นะครับ นะฮะเพราะ AI เนี่ยมันชัดเจนเลยนะเหมือนผมพูดเนี้ย ทุกอย่างเนี่ยไปถาม AI เลยเดชาพูดจาน่าเชื่อถือไหม AI มันจะบอกเอง นะครับนี่คือการให้ความรู้นะ นะครับนี่บางคนบอกแล้วพรรคส้มชนะทุกโพล มาที่หนึ่งตลอดแต่โดนโหทุกตลาดเห็นนะ ก็แสดงว่าอะไรมองได้สองอย่างไอ้พวกที่มาโหนี่หนึ่งรับจ้างมานะรับจ้างมาด่ารับจ้างมาโหหรือไม่ก็ นะครับเป็นพวกที่เกลียดพรรคส้ม นะครับนะครับนะ มันก็มีสองอย่างหนึ่งพวกที่เกลียดไม่ชอบกับพวกที่รับจ้างมานะครับนะ นะครับนะเพราะฉะนั้น พรรคส้มจะมีคนเลือกหรือไม่มันอยู่ที่ผลงานที่ผ่านมาของเขาไม่ใช่เขาเดินตลาดแล้วมีคนมาด่าหนึ่งคนสองคนแล้วทำให้คะแนนเสียงลดลงไม่ใช่หรอกครับ นะครับการที่พรรคส้มหรือพรรคน้ำเงินหรือพรรคแดงหรือพรรคฟ้า หรือพรรคเขียวจะได้รับการเลือกตั้งหรือไม่มันอยู่ที่ผลงานที่ผ่านมาของเขามันไม่ใช่แค่ไปเดินตลาดแล้วมีคนเดินมาด่าอย่างนั้นต่อไปพรรคส้มถ้าเดินไปที่ไหนแล้วโดนด่านี่ก็ไม่มีใครเลือกเลยไม่ใช่ครับตรรกะแบบนี้ไม่ได้ลองถาม AI ดู เข้าใจนะ นะครับนะไม่ใช่เราเดินตลาดแล้วมีคนด่าไอ้พรรคล้มเจ้าด้อยค่าทหารไอ้พรรคสีเทาผู้สมัครมีแต่พวกเว็บพนันกับฟอกเงิน ดีแต่พูดด่าเขาอีเหนาเป็นเอง นะครับไม่เอาเทาเพราะว่าส้มก็มีเทาอยู่แล้วนะไม่ใช่เราเดินไปหาเสียงแล้วมีคนอยู่2 คน 3 คน 5 คนมาด่าแล้วจะทำให้พรรคเราไม่ได้รับการเลือกตั้งไม่ใช่นะครับลองถาม AI ดูนะไม่ใช่ ดูจากผลงานที่ผ่านมา เป็นฝ่ายค้านทำหน้าที่อะไรบ้าง เคยไปประชุมสภาไหม นะปีนึงมี365 วันไปประชุมกี่วัน นะครับเพราะสสมีหน้าที่เข้าประชุมสภาไปประชุมสภาบ้างไหมไม่ใช่ว่าปี365 วัน นะ ไป30 วัน นะครับ นะครับอีก300 วันไม่ได้ไปอย่างเงี้ยเราควรจะเลือกเข้าไปเพราะว่าสสเลือกเข้าไปเพื่ออะไร ไปร่างกฎหมายไปออกกฎหมายสสเป็นฝ่ายนิติบัญญัติสสไม่ได้ไปลอกท่อ นะสสไม่ได้ลอกท่อ นะครับ นะเปลี่ยนหลอดไฟไปงานศพไอ้นี่ไม่ใช่หน้าที่สสเลยท่านถาม AI ดูว่าสสมีไว้ทำไมมีหน้าที่อะไรพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนแก่คนเฒ่านะ FC พี่เดเนี่ยส่วนใหญ่คนแก่ทั้งนั้นนะเด็กๆไม่มี ไปถามคนแก่คนเฒ่าที่ฟังรายการพี่เดพี่เด63แล้ว งวดหน้าแทงหวยได้เลยรับรองมีโอกาสถูกรางวัลที่1คนแก่คนเฒ่าให้ลูกให้หลานเนี่ย นะโหลดมาไอ้ ChatGPT AI ถามนี่สสมีไว้ทำไมเลือกไปทำไมสสมีหน้าที่อะไร นะครับ ไม่ใช่มีหน้าที่ไปงานศพลอกท่อ นะเอาพวงหรีดไปใครตายก็เอาพวงหรีดไปช่วยน้ำท่วมอะไรไม่ใช่หน้าที่สสหน้าที่อบตเทศบาลอย่างเช่นหาดใหญ่เห็นไหม น้ำท่วมอะไรหน้าที่ของเทศบาลหาดใหญ่ ที่คนก็ด่าทั้งบ้านทั้งเมืองก็ด่านายกเทศมนตรีเพราะอะไรมันเป็น องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่ดูแลมีงบประมาณนะถ้าพูดภาษาตามรัฐธรรมนูญเขาเรียกว่ามีหน้าที่และอำนาจ เราไปดูรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยนะหน่วยงานของรัฐมีหน้าที่และมีอำนาจต้องมีหน้าที่ก่อนถึงจะเกิดอำนาจเหมือนตำรวจเนี่ยมีหน้าที่เวลาใครมาแจ้งความต้องรับคำร้องทุกข์ไม่ใช่ปฏิเสธคำร้องทุกข์พอรับคำร้องทุกข์เนี่ยมีหน้าที่ต้องรับใครมาแจ้งความไม่รับแจ้งความก็157เพราะฉะนั้นตำรวจรับแจ้งความเสร็จก็ต้องสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งข้อหาเหมือนคดีบิ๊กโจ๊ก นะครับ เพราะฉะนั้นนะหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลน้ำท่วม นะ น้ำไหลไฟสว่างทางดีอะไรต่างเป็นหน้าที่ของท้องถิ่นไม่ใช่สสเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นสสหรือเป็นผู้สมัครสสไปหาเสียงว่าเดี๋ยวจะทำถนนหนทางมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณเลยไอ้นี่ก็เรียกเป็นการหลอกลวงประชาชน นะครับไอ้พวกนั้นคือพวกหลอกลวงประชาชน นะมันสสมีหน้าที่เลยเอางบประมาณมาลงในพื้นที่เรานะจะสร้างถนนสร้างศาลาสร้างสนามเด็กเล่นสร้างโรงพยาบาลมันยังไงมันหน้าที่นะ มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณนะ เพราะนั้นใครหาเสียงแบบนี้แสดงว่า ไอ้นี่ไม่รู้หน้าที่ตัวเองเราอย่าไปเลือกไอ้พวกนี้มันก็ต้องเลือกสสเข้าไปเดี๋ยวจะแก้กฎหมายนะประกันสังคมในตอนนี้สัดส่วนของพี่น้องประชาชนลดลงแล้ว7 เหลือ 1อะไรต่างเนี่ยเอาเงินประกันสังคมไปซื้อตึก ไปเอาไปลงทุนนอกระบบอีก130,000 ล้านอะไรต่างเราก็ต้องไปดู เราต้องไปแก้กฎหมายเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยทุกวันเนี่ย นะมีการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งมีการวิ่งเต้นล้มคดีสมมุติ นะใครจะเป็นผู้บัญชาการผู้การผู้กำกับต้องจ่ายเงินซื้อขายนะเพราะอะไรมีตั๋วช้างตั๋วม้าตั๋วแมวนะเข้าไปแก้กฎหมายตำรวจพรบตำรวจ นะครับให้การแต่งตั้งโยกย้ายห้ามนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องให้ตำรวจเขาเลือกกันเองเหมือนผู้พิพากษาเหมือนอัยการนี่ หน้าที่ของ ใครฮะ ของสสจะออกกฎหมายนะพลังงาน ทุกวันเนี่ยค่าไฟฟ้าแพงน้ำมันแพงเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันมีบริษัทพลังงานผูกขาดหรือเปล่าไปแก้กฎหมายใหม่ นะครับให้รัฐบาลสามารถ ซื้อน้ำมันซื้อไฟฟ้าจากใครก็ได้แบบเสรีจะได้ไม่ต้องผูกขาดมันมีหลายเจ้า นะครับเวลาซื้อมามันก็ได้แบบเปรียบเทียบราคากันเหมือน เซเว่นก็มี CJ มีบิ๊กซีมีอะไรต่างๆมีโลตัสอย่างเงี้ยพอมันมีหลายเจ้านี่ก็แข่งขันกันเรื่องคุณภาพและบริการและราคา We sell for less อะไรก็ว่าเราขายถูกกว่าดีกว่าเพราะฉะนั้นอ่ะรับปากเข้าไปแล้ว นะเข้าไปแก้กฎหมายนะครับนะ โรงไฟฟ้าต้องไม่ผูกขาด รัฐบาลสามารถซื้อไฟฟ้าจากเขมรก็ได้จากลาวก็ได้พม่าก็ได้ไทยก็ได้อะไรต่างนะไฟฟ้าเสรีเพราะนั้นมันก็มีหลายเจ้า